กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม กะมื้อนี้กะสิมาเยี่ยมยามถามข่าวลุงกร ไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีหลายอาชีพ เพิ่นก็บอกว่าลุงเขียวลงมากันนะครูบา ลงมาหาเบิ่งกันนะ มาเบิ่งมารีวิวให้กันนะ รีวิวให้แหน่ สิเฮ็ดอิหยังเนี่ย สิพามาเฮ็ดให้ลงมาหาจักคราวแหน่พะนะว่า ก็เลยได้ลงมาหาเพิ่นครับผม มื้อนี้ก็ลงมาหาเพิ่นแล้ว ก็ไปเบิ่งนำกันครับผมว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามครับผม ก็ไปนำกันไปหาลุงกรครับผม นี่ครับผม มื้อนี้มาหาลุงกรอีกคือเก่านี่ นี่เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งของลุงกรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม การมีไผอยากได้ปลาได้ไก่ หลังจากอาชีพหนึ่งของเพิ่นก็อาชีพอิหยังก่อ ถ่าน กะลุงเขียวก็ลงไปแล้ว อันนี้ก็อาชีพอีกอันหนึ่งของเพิ่น
ไก่บ้าน ไก่บ้าน
มีแต่ไก่บ้านโดยเฉพาะเลยพี่น้องนี่ นี่ เตรียมตัวลงตลาดครับผมนี่ นี่ก็เฮ็ดไผต้องการอยากได้ไก่แถวอยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะ ก็สั่งได้เนาะลุงกรเนาะ
ครับผม
สั่งเป็นการเป็นงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญบวช สิเอาไปแกงใส่หมากฟัก ใส่หมาก ใส่หยังก็ใส่หยวกกล้วยติ ก็ได้ครับผมนี่ สั่งมาเลย
มันนัวก็ไปใส่หม้อพอเลย
ครับ นี่ อันนี้คั่วให้อย่างดี จกไส้จกหยังออกอย่างดีพี่น้อง ครับผม หมู่นี้เฮาก็ โอ้ มันคุ้มค่าเด้พี่น้อง เฮาไปฮอดเฮาแกงเลยเนาะลุงกรเนาะ
ครับ บ่ได้เฮ็ดหยังอีก
บ่ได้เฮ็ดหยังอีกเลย
เครื่องในก็ได้ครบหมด ออกแต่ขนกับนั่นมันออกให้
เครื่องในเฮาก็เอาให้คือเก่า
ครับ
บ่ได้แยกขายแม่นบ่
บ่ครับ
นี่เครื่องในก็
ตับไตไส้พุง
ครับผม บ่ได้แยกได้หยังเลย
ออกให้แต่อันขนมันกับขี้มันล่ะ
เออ แนวหมู่นั้นได้ครบหมด เอาใส่ให้คือเก่า การที่ไปลงก็บ่ไปลงไกลดอกครับ ตลาดแถวบ้านตูม แถวใกล้ๆเฮานี่เนาะ บ้านหัวหนองเปียนี่เนาะ ลุงกรเนาะ
ครับ มื้ออื่นนี่ล่ะ
อันนี้ก็มื้ออื่นแม่นบ่ ยามมื้อเช้าแม่นบ่นี่
ครับ
อันนี้ของเช้าวันเสาร์เนาะ
มันผู้เทื่อก็เฮ็ดแลงเฮ็ดค่ำพุ้นล่ะ
แต่มื้อนี้เฮามีธุระ
ธุระหลายอย่าง
ก็เลยได้มาเฮ็ดไว้ ไก่มีแต่ไก่ โอ้ ตัวนี้แม่นมาเลี้ยงงามแท้ลุงกร
เป็นตาหน่ายว่ะ คนบ่ให้นำผมบ่ เขาเทบ่เทเฮียนบ่ให้กินแล้วรุ่นนี้
แม่นบ่
แม่น
ตัวนี้เป็นตัวเถิกบ่
ตัวผู้ครับ
เออ ตัวผู้ครับ บ่เป็นตัวเถิก
แม่น
นี่
ตอนไก่เจียดีสมบูรณ์
อันนี้ไก่เฮาเลี้ยงเองคือไก่เฮาไปรับมาลุงกร
ซื้อมาล่ะครับ
นี่ไก่ก็ไปซื้อมาคือเก่าเนาะ นี่ครับ แม่นอยากมีทุกอย่างครับผม พวกอาหารจังแม่นอยากได้หนูก็มีแม่นบ่
หนูก็มีครับ สั่งได้เลยหนู
หนูก็มีคือเก่า
มักตัวรุ่นไหน
<coughs> ฟาร์มหนูก็มีพี่น้อง
เลี้ยงงัวก็ขาย
ครับ งัวก็ขาย
แม่น มีผู้ซื้อ
คันได้ราคา
นี่ราคา บ่ขายแต่เมียล่ะ มันหายาก
<laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็คั่วไปนำเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็มาทางนี้ก็เป็นหมู่เป็นโตที่เขาเจ้าหัวเตามาส่งครับผมนี่ ขังไว้ในซุ้มนี่ล่ะ อยากได้โตสดๆ ไปก็มีคือเก่าเนาะลุงกรเนาะ อยากได้โตสดก็มาเอา นี่ครับ นี่คือเป็นอีกอาชีพหนึ่งของเพิ่นวัน หลังจากมีถ่าน มีฟาร์มหนู มีหยัง ใครต้องการไก่ก็มาเอาได้ครับผม นี่ครับ ครบวงจร มีทุกอย่าง ขนมครกก็มีพะนะว่า <laughs> นี่ครับ ไปมาสั่งลุงกรว่าไผสั่งเป็ดลงทานลงหยังมีคือเก่า ขนมครก ติดต่อมาได้ครับผม เดี๋ยวเบอร์ติดต่อของลุงกรนี่ เดี๋ยวสิมีอีกทีหนึ่งอยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมนี่ ทางเพิ่นกับป่ามีบักนาว นี่อยากได้บักนาวก็สั่งเพิ่นมาได้ครับ คันไผบ่ทันมีบักนาวไปขายก็ได้ นี่ ดกพี่น้อง นี่ครับ นี่บักนาวนี่ก็ดก นี่ครับผม ดกคัก ไปทางนี้ก็สิพาไปเบิ่งฟาร์มหนูเพิ่นอีกฟาร์มหนึ่งครับผม นี่ครับผม หลังจากเฮาเบิ่งลุงกรเฮ็ดไก่หยังแล้วก็มาทางนี้ก็มาเบิ่งฟาร์มหนู นี่ เพิ่นก็คาหญ้าเฮ็ดถอนไก่อยู่ ลุงเขียวเลยมาเลาะเบิ่ง หนูก็มีครับผม นี่ครับ ลุงเขียวสิเปิดเบิ่งก็ได้ครับ ทางนี้มันมีจักนั่น โอ้ ทางนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมนี่ ทางนี้พี่น้อง นี่ทางนี้ก็เอาไว้ผสม นี่กำลังให้ผสมกันครับผมนี่ นี่ มาทางนี้แหละพี่น้อง นี่ ทางนี้ก็ให้ นี่กำลังผสมกันคือกัน ตัวนี้แม่สองเถิก เถิกหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับ เสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กใส่กันล่ะพี่น้อง เลาะมาทางนี้ ทางนี้ก็มีครับ อันนี้ก็มีรุ่นลูกมานำให้มันเลี้ยงเอาเองเลย ลูกเหลืออยู่สองตัว นี่ครับผม เพิ่นสิคัดออก พี่น้อง นี่มาทางนี้ก็หลายครับผม ครับ ตัวนี้มีแต่หนู เป็นหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสม นี่จั่งซี้ นี่ครับ จั่งซี้ก็พร้อมผสมพร้อมหยังแล้วพี่น้อง นี่ ไผต้องการก็สั่งได้ครับผม ตัวนี้ก็มีลูกน้อยเด้พี่น้อง น้องเห็นบ่ ออกมามีลูก ได้ลูกหลายตัว ลูกน้อยอยู่ครับผมนี่ นั่น ลูกน้อยๆ ก็บ่ทันได้มืนตาอยู่ครับผมนี่ นี่ก็มีลูกน้อยอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่นลูกเพิ่น ห้าหกตัวครับผม นี่ก็เป็นฟาร์มหนูของลุงกร มีลูกน้อยแล้วครับ ก็กำลังออก กำลังกินนม หมู่นี้ก็ขึ้นมาครับผม อันนี้ก็บ่ทันได้แยก หมู่ตัวน้อยบ่ทันได้แยกครับผมนี่ นี่พี่น้อง นี่ เพิ่นก็จะหมู่ตัวน้อยบ่ทันได้แยกครับผม นี่ครับ นี่ หมู่นี้เฮาบ่ทันได้แยกกันเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็จั่งสิจับออก แยกออกครับผม ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บักใหญ่ๆ เลย ใครต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ติดต่อได้ครับผมนี่ นี่ สวยๆ พันธุ์ใหญ่ๆ หลายครับ เบิ่งบ่ทั่วดอกพี่น้อง นี่ครับผม เพิ่นนี่ก็ ลูกก็กำลังให้ลูกกินนมครับผมนี่ นั่น เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ก็ให้ลูกกินนมครับผม อันนี้แยกตัวเถิกออกแล้ว นี่ครับ เพิ่นให้ลูกกินนมอยู่ครับผม ติดตามครับผม ว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องชม ก็ติดตามกับฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ลุงเขียวนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลุงเขียววิถีอีสานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ติดตามครับผม ติดตามทางนี้ครับ นี่ก็มีคือกันครับผมนี่ ครับผม